ดูแลเบิ่งแยงกันไปนะครับแบ่งปันน้ำใจสิ่งที่เราที่จะช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลือกันไป
สวัสดีครับเอฟ ซีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
เนาะสวัสดีครับ
จ้าต้อม
ครับผม
สรุปให้ฟังหน่อย
สรุปว่าจังไดครับ
สรุปป่ะจ้ะ
อ๋อเพลงสรุป
จ้า
อืมเป็นจังไดน้ำท่วมมาทั้งบ้านคำเลียนน่ะ
บอจ้า
บ่ท่วมเนาะโอ้ครับดีและล่ะอย่าให้มันท่วมแต่เนาะมันลำบากเนาะ อืมแต่น้ำบ่ไหลนี่ก็ลำบากพอแห้งเลยได้บ้านไผ่นี่น้ำบ่ไหลสองมื้อเลยได้นี่
จ้า ซื้อน้ำสามร้อยกว่าบาทใช่ไหม
<laughs> แม่นบ่ครับทางนั้นก็บ่ไหลแม่นบ่ครับ
จ้า
อ๋อครับเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นกำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ประปาบ้านไผ่ก็ได้เนาะเอาขอบคุณครับเดี๋ยวส่งสู่ฟังเด้อพี่สาวเด้อ
มอบให้เพิ่นผู้นั้นแล้วล่ะ
ครับได้ได้ครับผมอืมเอาโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับนะครับน้ำประปาบ้านไผ่บ่ไหลสองมื้อแล้วพี่น้องตอนนี้กำลังดำเนินการเร่งนะครับดำเนินการซ่อมแซมแก้ไขอยู่เออนะครับเอาก็ว่ากันไปพี่น้องนะครับมันเหตุฉุกเฉินเหตุอ่า
จ้า
ชุลมุกนะครับเป็นการเรียกว่านะครับมันมาโดยที่บ่บ่ได้ตั้งมือรับนะครับกับสิ่งที่สิอ่าสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นธรรมดานะครับให้ธรรมชาติไม่มีใครที่จะคาดเดาคาดการณ์ล่วงหน้าได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับสองมือแล้วแต่ว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
เหตุการณ์ประปาบ้านไผ่นะครับเพิ่นก็โพสต์ลง Facebook อยู่ว่านะครับว่าน่าจะเสร็จภายในวันนี้แหละนะครับแต่ว่าเป็นเวลาใดก็ยังบ่ได้ระบุตอนนี้กำลังเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลเบิ่งแยง
เครื่องบินพระพุทธประสงค์เข้าตราพญานาคา
นะครับแล้วก็เร่งนะครับอย่างสุดขีดความสามารถที่เพิ่นสิเฮ็ดได้นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเออนะครับเฮาก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับผู้ที่อ่านะครับปฏิบัติการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคาดว่าน่าจะเร็วๆนี้คงได้ใช้น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาซุมื้อนี้นะครับคันขาดปัจจัยหลักๆสำคัญนี่คือขาดน้ำขาดไฟนี่คนเฮาซุมื้อนี้มันอยู่บ่ได้นะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญในการดำรงชีพแล้วนะครับซุมื้อนี้นะครับขาดน้ำขาดไฟขาดรถนี่นะครับคนเฮาซุมื้อนี้มันเป็น
และสวนกระรวนตราพญานาคีฝากไว้ด้วย
มันคล้ายๆกับเรียกว่านะครับมันเป็นกลไกในส่วนของการดำเนินชีวิตส่วนหนึ่งไปแล้วนะครับพี่น้องครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนี่ก็คือโอ้ยบ่ได้นะครับบ่คือบ่คือสมัยตะกี้แต่ก่อนนี่พี่น้องสมัยตะกี้แต่ก่อนนี่ไต่ตะเกียงอยู่ก็อยู่ได้นะครับซุมื้อนี้มันคันบ่มีไฟนี่ไว้คนเฮาซุมื้อนี้นะครับซ้ำตายทั้งเป็นกับผู้ละคนว่า <laughs> เอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจนะครับให้พี่น้องน้ำท่วมครับเอ่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับผู้ที่บ่ได้อาบน้ำนำนะครับสมจังหวะกับบรรยากาศยามเช้าเย็นๆอยู่จักหน่อย <laughs> ก็ดีคือกันกับพี่น้องครับประหยัดน้ำไปได้สองมื้อครับ ผู้ลางคนมีน้ำสาก็ลงเล่นน้ำสาในจักหน่อยเออนะครับพี่น้องครับหวนขึ้นย้อนกับบรรยากาศอ่าอ่าอดีตเก่าความเก่าความหลังเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณกับร้านเกษมทรัพย์อุดมครับจำหน่ายในส่วนของทางด้านรถมอเตอร์ไซค์มือสองสภาพดีสภาพเยี่ยมขายผ่อนดอกเบี้ยถูกครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรับซื้อรถตีไซค์แล้วราคาคุยกันได้แบบสบายสบายเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับอยากได้มอเตอร์ไซค์มือสองครับไปเบิ่งไปชมกันก่อนได้ถือใจจังซื้อจังหากับมีทุกแบบทุกรุ่นทุกยี่ห้อขายผ่อนดอกเบี้ยถูกด้วยนะครับ นะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรับซื้อรถที่ใช้แล้วให้ราคาสูงนะครับอย่าลืมกันละกันที่นี่นะครับกับร้านเกษมทรัพย์อุดมของเรานะครับพี่น้องครับยืนยันการันตีคุณภาพนะครับด้วยประสบการณ์มากกว่าสิบปีขึ้นไปนะครับพี่น้องครับบ่ดีจริงอยู่บ่ได้โดดครับพี่น้องครับบอกได้เลยนะครับที่นี่ร้านเราการันตีด้วยคุณภาพบ่ดีจริงบ่ขายให้กับพี่กับน้องครับบ่มีคุณภาพจริงเราไม่จำหน่ายเสียชื่อเสียชื่อเสียงทางร้านนะครับพี่น้องครับฝากไว้ในเด้อด้านเกษมทรัพย์อุดมครับพี่น้องครับตรงข้ามธนาคารกรุงศรีสาขาบ้านไผ่ศูนย์ สี่ สาม สอง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปดครับศูนย์ สี่ สาม สอง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปดครับ หลังคาเหล็กบีเคครับพี่น้องครับฝากไว้น้ำแน่กันละกันพี่น้องต่อเติมบ้านต่อเติมเฮือนครับสั่งบ้านใหม่สั่งเฮือนใหม่ต่อเติมบ้านต่อเติมอาคารมองหาหลังคาเหล็กดีมีคุณภาพนะครับไม่รั่วไม่ร้อนไม่ซึมไม่เป็นสนิมต้องที่นี่ครับกับหลังคาเหล็กบีเคนะครับสาขาที่หนึ่งสาขาบ้านไผ่ยุติกับบิ๊กซีบ้านไผ่ติดถนนมิตรภาพฝั่งเดียวกันกับบิ๊กซีบ้านไผ่ครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ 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 สอง หก หกครับสาขาที่สองสาขาเมืองพลอยู่ฝั่งขาขึ้นก้อนถึงสะพานสูงข้ามทางรถไฟหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่หลังคาเหล็กบีเคเสนีการันตีคุณภาพนะครับพี่น้องไปซื้อพี่น้องไปใช้บริการอย่าลืมนะครับเริ่มบอกว่าฟังจากรายการวิทยุเบาต่อมที่ระวัดในน้ำมาทีมงานสนใจในน้ำมารับฟรีทันทีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมถึงของแจกของแถมของสัมมนาคุณมากมายนะครับลดจริงแจกจริงโดยไม่ต้องรอลุ้นกับหลังคาเหล็กบีเคทั้งสองสาขาใกล้ที่ไหนใกล้สาขาไหน ไปซื้อไปใช้บริการได้เลยเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้น้ำเนยกันละกันครับ บ้านไผ่ฝังเข็มคลินิกน้ำนะครับแพทย์แผนจีนคลินิกฝังเข็มรักษาโรคครับใบอนุญาตเลขที่พจหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับบ่สิเป็นฝังเข็มทั่วไปฝังเข็มเกี่ยวกับความงามกัวซ่าหนาใสขอบแก้วมียารักษาโรคพร้อมพี่น้องผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายครับเชิญปรึกษาคุณหมอคนสวยใจดีของเราได้เลยเปิดทุกวันครับ สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม เก้า เก้า หก เจ็ด ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม เก้า เก้า หก เจ็ด กับบ้านไผ่ฝังเข็มคลินิกติดกับธกสแห่งใหม่ของอำเภอบ้านไผ่ทางออกไปบรบือเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำเนยกันละกันกับบ้านไผ่ฝังเข็มคลินิกครับ โครงการของเราทุกโครงการสามารถสแกนจ่ายได้ด้วยครับเด้อฝากไปแน่นะครับในส่วนของทางด่านบ้านไผ่ฝังเข็มคลินิกครับเครื่องดื่มพญานาคาพญานาคีครับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มบริสุทธิ์สนชัยนนนองเนตราพญานาคาไข่โตซ่านนะครับอาหารเสริมสำหรับพืชและสัตว์ครับผลิตภัณฑ์น้ำสาหร่ายแดงที่เพื่อดีพรีเมียมกล่องสีเขียวจากทีมงานบุญมาพันดวงครับอำเภอบ้านไผ่ติดต่อสอบถามได้ที่สนชัยโปรโมชั่นหนาบุบันสมหวังทางร้านอาหารลูกบัวครับอำเภอโนนศิลาติดต่อสอบถามได้กับผมบ่าวต่อมธีรวัตรอยู่ที่บ้านเรานุ่นคุณตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้น้ำในกันละกันครับส่งท้ายกันไปน้ำท่วมนะครับเอกราชสุวรรณภูมิครับส่งให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการได้ฟังกันจบหนึ่งงานเพลงนี้เราเดี๋ยวพักเบรกโฆษณากันแป๊บหนึ่งครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้นำถ่วมน้ำกันสู่ผู้สกคนนะครับให้พี่น้องสู่กันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจสู่ฝั่งสู่ไฟกันละกันนะครับเบิร์ดไปนำเอ่อนะครับในชั่วโมงนี้เบรกนี้นะครับพักเบรกโฆษณากันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปอยู่กับผมเบาต่อมที่ระบัดกันต่อครับ สวัสดีพี่น้องทั้ง YouTube ครับพี่น้องนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ <coughs> จบเป็นยัง
มีแต่แนวสิเป็นนี่ล่ะจะเป็นแม่มหยัง
ยังอ่ะเป็นยัง
อยู่ดีมันก็โพ่งมันก็นั่นขึ้นมาเนี่ย แม่นหยังบ่
ถามความรู้สึกแน่ น้ำบ่ไหลนี่ได้อาบน้ำไป <laughs> มันก็เป็นกินตัวตูจังไดบุ อาบน้ำป่ะนี่
มีบ่ว่า
<laughs>
คนคนสกปรกกันนั้น
อุ้ย น้ำบ่ไหลสองมื้อแล้วพี่น้องเลย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพรักหักแพงสุผู้สุคนสุกรรมสุแก่สุหมองสุบอนทุกพื้นที่ที่กำลัง หงุดหงิดซีเรียสเครียดกับนะครับฟ้าฝนชลท่าเครียดกับน้ำท่วมเครียดกับโรคโควิดเมื่อใดมันสิสร้างซ่าพี่น้องหลายผู้หลายคนโอ้ยอยู่น้ำทงไห้ทงหน้านะครับคิดไปแล้วคิดนั่นคิดนี่มื้อนี้มาผ่อนคลายกับช่วงรายการ นะครับ จวดจาดฟาดบึ้มวสันวานะครับเอาผู้เฒ่าสลอสวสูงวัยรายงานตัวนะครับ
หนุ่มหนามนคนหัวใจล่อครับผมบ่าวต่อมชินวัฒน์น้ำกันพี่น้องนะครับรายงานตัวปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการสวัสดีพี่น้องสู้กำสู่ไฟ
เขาไปหลีเนี่ยโต
อ่ะ
พี่น้องมามือนี้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องเสวนา
แมนครับ
อโลโปข้าวกันไปนะครับในเรื่องเล่าของ
ครับ
นะครับสภาวะสิ่งแวดล้อมที่มันบ่เอื้ออำนวยกับเฮาอยู่ในขณะนี้
แมน
หลายสิ่งหลายอย่างล่ะพี่น้องนะครับร้อนอกร้อนใจร้อนร้นหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
นะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำท่วม
เออ
บ่ว่าจะเป็นโควิด
ฝนบ่ตกแต่ว่าน้ำท่วม
เออแล้วก็นอกจากนั้นพี่น้องการอยู่การกินการไปการมา
เออ ครับ
เออจักว่ามันเป็นจังไดแน่บัดที่เนี่ย
มันเป็นแนวใดล่ะ
ผู้มีกินก็มีกินผู้บ่มีกินนี่ก็บ่มีกิน
เออ
ผู้ไปยากมายากจักเสียจังได
เออ เออ
ฉะนั้นแล้วมีแต่แต่ว่าน้ำใจคนไทยบ่ทิ้งกัน
แม่น
นะครับ
เมื่อวานนี่ก็ไปซอยเด้
ไปซอยสาธารณไหนแน่หมู่บ้าน
เมื่อวานนี่ก็ไปซอยไปซอยพี่น้องทางชนบท
หนึ่งเอ่อบ้านไหนแน่
อันที่จริงน่ะอยากอยากเข้าไปลึกกว่านั้นอยู่แต่ว่ามันเข้าไปบ่ได้
มันน้ำท่วม
มันน้ำท่วม
ไปได้อยู่แต่ว่าขากลับออกมา
มัน มันมันต้องใช้เวลาใช้เวลาขี่เรือไปประมาณสี่สิบนาทีกว่าสิฮอดบ้านพี่น้อง
อ่า ขี่เรือก็ต้องมีเสือชูชีพ
ขี่เรือนี่ก็ย้านเพราะว่าทีมงานเฮาไปหลายคนเมื่อวานนี่เด็กน้อยก็มีมันก็เลยก็เลยฝากให้ทางภาครัฐอ่าเอาไปสมทบกับจุดบริจาคเพิ่น
อ่า น้ำมันเชี่ยวแห้งน้ำเชี่ยวแห้ง อ่า อ่า อ่า
ส่วนหนึ่งนะครับก็เอาไปให้พี่น้องทางอ่าส่วนหนึ่งเอาไปให้พี่น้องทางภาครัฐเพิ่นไปแจกนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เฮาเอาไปเครื่องหนึ่งที่เฮาก็ไปแจกน้ำน้ำจุดบริการต่างๆที่พี่น้องมารอรับอยู่บ่สิเป็นเต็นท์นะครับที่พี่น้องมาอาศัยอยู่นี่เฮาก็ไปเมื่อวานนี่ไปบ้านทานั่งเรือน
อ่า อืม อืม อ่า อ่า อืม
เมื่อวานนี่นะครับ
อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นการซอยเหลือนะครับปันน้ำใจขึ้นกำไรสู่สังคม
อันวัดป่าสวรรค์คงคารามเฮาได้เป็นไดบัดที่นี่ไปได้บ่
ทางไหน
เอากระทั่งเข้าไป วัดป่าสวรรค์คงคารามวัดนาคีน่ะ
วัด มั่นจา
นะยึด เอากำมันจาขามซี่ไปกับแม่นตัวเนาะ
ทางมั่นจาทางมั่นจาแต่ว่าไปได้อยู่แต่ว่านะครับไปได้เฉพาะรถใหญ่รถเล็กไม่สามารถผ่านได้
เออ โอ
นะครับเพราะว่าตอนเมื่อวานนี้ตามที่ไปเนี่ยน้ำมันไหลเชี่ยวแห้ง
้ น้ำมันอืม
นะครับฝนบ่ตกแต่ว่าน้ำท่วมพี่น้องนะครับเพราะว่าได้ผลกระทบจากทางจังหวัดชัยภูมิเพิ่นปล่อยน้ำลงมาหลาย
อืม
มาที่นี่อ่ะ
มันบ่แม่นปล่อยน้ำดอกน้ำซี่มันเออมันล้น
บ่แม่นคืออ่าบ่ง่ายๆคือว่ามันเขื่อนแตกนั่นล่ะคันเว้าเฮาบ้านเฮาเว้าง่ายๆ
เพื่อแตก บ่แม่นตาดโตนนี่มันไหลมาคักโพด
เออ มันมันกักกักน้ำบ่ได้นะครับเพราะว่าปริมาณนี่มันมันล้นนะครับเขื่อนมันล้นนะครับมันก็เลยไหลมาตามแม่น้ำซีนะครับพี่น้องทางชนบทมันจาก็เลยได้รับผลกระทบบัดที่นี่น้ำบัดที่นี่ไหลสิไปท่อนอยู่ในเมืองเลยได้บัดที่นี่
อืม อืม เมื่อไหร่
ผ่านจังหวัดขอนแก่น
ผ่านไปเนี่ย
เมืองขอนแก่น
ผ่านไปเนี่ย
มือนี่แหละนะครับมือนี่แหละน้ำสิไหลไป
หัวหัวมันอยู่ทางไหนเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ ตอนนี้หัว
หัวมันอยู่ทางไหนหัวใหญ่มันเนี่ย
หัวหน้าสิอยู่ทางบ้านไผ่บ้านไผ่ชนบทมันจาตรงนี้
บ้านไผ่ติ บ้านไผ่ก็สิอยู่บ้านซี่โคคอบ้านสจจ้อย
แมนครับแก้งละว่า
สิไปเบิ่งกันน่ะหัวมันเป็นจังไดมันก็ยัง
อืม อ่า
มันคือจังสิอั่นเก่งกระดอกกระเดี้ยแท้สิพาหมู่ไปหันไปนี่แท้สิไปสกัดมันเบิ่งกันน่ะหัวมันเนี่ย
เออ <laughs> เออ กัน
มันอยู่หม้องใด
เว้าพื้นว่าหาบเว้าพื้นว่าน้ำนี่มันมันมาแห้งกว่าอย่างอื่นสิ่งใดครับพี่น้องครับเออ้
โอ ย
เฮาเฮาก็ต้องทำใจเนาะ
มันก็บ่แม่นแต่เขตเฮา
นะครับ แม่น
ทางอื่นนี่ฝนตกน้ำน้ำท่วมน้ำแต่ว่าทางเฮาฝนบ่ตก
ครับ อืม ทางเฮามันฝนบ่ตกแต่ว่ามันน้ำท่วมความหมายเนี่ย
อ่า ผู้ลางคนนี่ผู้ลางคนนี่อันนั้นบ่ถือไผดูดีนะนะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ผู้ลางคนเห็นมันท่วมเนี่ยโอ้ยสนุกสนานหาปูหาปลาเล่นอันนั้นอันเล่นอันนี้เออแต่ว่าบ้านเฮามันอยู่ทางโคกบ้านเพิ่นมันอยู่ทางลุ่ม
อืม ครับ
อันนี้ก็ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันก็มีทั้งผลดีผลเสียมานำกัน
อืม
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นบ่ว่าจะเป็นอ่าใน ในในชนบทเนี่ยหนองกองแก้วเนี่ยหนองเนี่ยรับน้ำได้หลายแก้งละว่านี่แหละจุดปัญหาของพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่ผู้ใส่น้ำประปา
ครับ แม่น อืม
แก้งละว่าเนี่ยก็ต้องผลิตน้ำประปาเนื่องจากว่าน้ำมันท่วมห้องเครื่อง
อืม
ผลิตผลิตน้ำประปา
อืม
อ่าสิดูดเอาน้ำมาผลิตเป็นน้ำ
น้ำมาผลิตเป็นน้ำ เป็นน้ำ
เอาดูดเอาน้ำดิบ
น้ำดิบมา
กัน
มากลั่นกรอง
เอ่อใส่
แล้วก็นำมาให้พี่น้องได้ใช้
เออ
เพราะว่าตอนนี้นะครับโรงหม่องกลั่นกรองนี่นะครับน้ำมันท่วมไปที่เรียบร้อย
อืม
ก็เลยทำให้พี่น้องทางบ้านไผ่เดือดร้อนไปสองมื้อเมื่อวานกับมื้อนี้แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นประกาศใน
น่
Facebook ว่าคาดว่าน่าจะเสร็จวันนี้
เออให้เสร็จนะพี่น้องมันบ่ได้อาบน้ำมา
นะครับ
เมื่อคืนนี่
<laughs> สะพอสะพอกินตูตูน่ะนะ <laughs>
<laughs> เอาดมเบิ่งที่ล่ะ
ดมกีตาแลติ
เออ
เอายกขึ้นมาก่อน
ดมเบิ่งกันน่ะมันเป็นจังได
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
<laughs>
แบบนี้แบบนี้ต้องไปอาบน้ำซะก่อนเด้อวันนี้นี่เด้ออืม
ยังดีพี่น้อง
ครับ
ยังดีเฮามีถังน้ำรองน้ำไว้
เออ
อาบได้มื้อละบ่เกินสิบขัน
บ่เกินสิบขันต้องไปเพราะว่ามันหลายคนเพราะว่ามันหลายคน
แต่ว่ามื้อแลงนี่ลำบากใจ เออ
คันเป็นบ่าวต้อมอยู่นี่แฮ่งสิเบิดหลาย
เอ้ ย อันนี้บักถังถังดำหนึ่งมันกับบ่
เออ
บ่พ่อมันอาบดอกเจ้าว่ามันอาบหรือมันหยังบ่ เทพานเทพานเทพานถูกับบ่ถูดิจาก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 เพราะปะเนี่ยเลยคนเนี่ยว่าเป็นแบบนี้อาบน้ำผิดนิสัยคนแต่
เออ เป็น คือว่าจั่งซั้น
เออ แทนที่เขาจะใส่ขันหนึ่งแล้วก็ถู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 อันนี้ก็โจกอันนี้ก็โจกอันนี้ก็โจก
<chuckles> เอ อๆ <laughs>
โอ
นั่นล่ะเขาเจ้าว่าคนสะอาดอาบน้ำ
้ย เออคน
มันสิเป็นแบบนั้น ลักษณะแบบนั้น
คนสะอาดแต่ชอบสกปรกพี่น้องเอ้ยคนสะอาดอาบน้ำว่าเป็นแบบนั้น
<laughs> เออ
ถ้าคนสะอาดเนี่ยเขาอาบแป๊บเดียวเขาก็เสร็จ
เออ อืม
แต่ถ้าคนสกปรกต้องอาบเยอะ
ครับ
เทน้ำหลายขัน
อ้าว อั่น พ่อใหญ่ข้างบ้านนี่เลามาถามเดะ
อืม
เออ เลาเห็นบ่าวต้อมอาบน้ำเลาว่าแม่นถังน้ำแตก
นั่นแล้วก็ก็เงืดอยู่ดอกจนว่าเขามาถามพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ อั่น ยาย ยายถัง อั่น ถังน้ำบ้านเจ้าแตกติว่าซั้นว่ายายก็เลยว่า
เออ
อั่น สิถังน้ำแตกจั่งใดบ่าวต้อมเลาอาบน้ำตั่ว
นี่แหละคือคือคนน่ะมันต่างกัน
<laughs> มันต่างกัน
พยายาม
เออพยายาม
คือคือยามมันบ่มีคือเห็นยามมันบ่มี
เออ นั่นล่ะคิดแล้วตอนนี้
เออนี่ละพี่น้องอันนี้ก็บ่ว่าจะเป็น
<chuckles> ครับ
ในส่วนของการอ่าการใส่น้ำใส่หยังขันมันหมดขันมันหมดแล้วอีหลีคุณค่าของมันเจ้าก็สิมีขึ้น
อืม แม่น
นะครับฉะนั้นแล้ว
ครับ
แก้งละว่าเนี่ยบรรจุน้ำได้หลายใส่กันหมดหลายอำเภอชนบทบ้านไผ่
อืม ครับ บ้านแฮด
บ้านแฮดโนนศิลา
มันจา โนนศิลา
เออมั่นจาแล้วก็พะยืน
อืม
นะครับนี่คือ คือหม่องผลิตน้ำแล้วก็น้องกองแก้วของเฮาเนี่ยก็
ชนบท
ร่วมกัน
ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอบ้านไผ่
ครับ
นะครับแจ้งข่าวพี่น้องได้รับทราบกันไปว่าโอ้ย ฝนก็ซับตกแต่น้อยย่ามน้ำประปาบ่มาเนี่ย
อืม
นี่
อืม
บัดนั้นย่ามนั้นโอ้ยฝนจะตกมาหลายพอแล้ว
อืม
อาจักสิว่าจังไหน
ครับ
เทวดาได้ทั้งเงินคำย่องย่อ
เออ
ได้ทั้งข้ามมันอันปล่อยคำแซง
เออ
นะครับเอาอันไว้ช่วยขี้ของพระชงรายการของเฮานะครับพี่น้องป้องกบพี่น้องป้องกลางพี่น้องป้องปลาย
ฝากไว้นำแน่กันละกันพี่น้องนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับจากทีมงานของเฮาเด้อนะครับบ่สิเป็นในส่วนของทางด้านเครื่องดื่มพญานาคาพญานาคีครับและก็ไข่โตซ่านอาหารเสริมสำหรับพืชและสัตว์ฝากไปด้วย
อืม
พี่น้องสนอกสนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามได้กับทีมงานสนชัยของเฮานะครับหน้าหมู่บ้านสมหวังนะครับข้างร้านอาหารลูกบัวนะครับสนชัยโปรโมชั่นอำเภอบ้านไผ่
อืม อืม อืม
ติดต่อสอบถามได้หม่องนี้นะครับและกับทางโนนศิลากับผมบ่าวต่อมธีรวัตรอยู่ที่บ้านเล่านุ่นคุณตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาเด้อครับเด้อฝากไว้นำแน่กันละกันครับ
ครับ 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 หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่งครับ หกเก้าหนึ่ง ห้าสองสองแปดครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง ห้าสองสองแปด นำกันครับ
เมื่อนี้ไอ้นุ่มเสียงไหลเข้าจะขึ้นเวทีบ่นองขึ้นหมดเลยเฮ้ย เดี๋ยวขึ้นบ่
<laughs> เอาต้องขึ้นตัว
ขึ้นบ่
บ่ขึ้นบ่ได้เด้พี่น้องถามหาหลายอยู่
ถ้ามีมีคนถามอยู่เตี่ย
อืม เออมีคนถามเด้กันบ่เปิดมือหนึ่งนี่มีคนถามโลด
เขาว่ากำเกียร์เขาบอกว่าบ่เอาเกียร์ไปกำใส่เขาบ่ว่าเตี่ย
เอาเกียร์มาใส่เอาเอาน้ำปลามาเดียกใส่นี่เป็นหยังมันคือเสียงจางเด็กบ่ลางคนว่า
เออ เขาว่าน่ะ
เออแม่นครับ แต่ว่าพี่น้องก็มักอยู่เด้
คัน คันลองทุกมือมันก็สิไข่อยู่เลยเนาะ
แม่นครับ
ท่านผู้ฟังผู้มีเกียรติทุกท่าน บัดนี้จะนำพาท่านผู้ฟังไปพบกับศิลปินนักร้องไอ้หนุ่มเสียงไหลขวัญใจ
<laughs> <chuckles> เอาไหมเอาไหม
แฟนๆ เอาประกาศเลย
ศิลปินหนุ่มหน้าใหม่เสียงไหลในใจแฟน
อืม
แมนที่ยังก่อ
แทน
แทน
แม่น
แทนที่ละวัด
แม่นเขาสิไปฟ้องลิขสิทธิ์เราได้ไปเอาชื่อเขามาตั้งเออ
เออนะครับพี่น้องครับเอาไปฟังกันครับพี่น้องครับผลงานเพลงเจ้าบ่าวอาสานะครับแล้วอีกหลายๆผลงานเพลงครับที่ส่งให้พี่น้องนะครับได้ฟังกันสู่ช่วงรายการกับช่วงรายการนี้ม้วนๆน้ำกันกันละกันครับ
เอาละพี่น้องแฟนเพลงฟังผ่านไปนะครับผลงานเพลงอ่าไอ้หนุ่มเสียงไหลขวัญใจ
หนุ่มเสียงไหลในใจแฟน
หนุ่มเสียงไหลในใจแฟนแท่นที่ระวัด
ยังก่อนแทนธีรวัตร
มวนบ่มวนไก่จะอดสะเงียนกินข้าต่างขิง
<laughs> เพิ่น เออ ครับ
อดสะเงียนกินลิงต่างกระต่าย
เออ
อดสะฟังเบาแท่นผู้เสียงขี่ไห้
เออ
ซ้ำพังพ่อผู้คนดี
สัมภาษณ์ผัวผู้เพิ่นดีนะครับอันแต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่ต้องเปลี่ยนดอกลาเอ้ยให้ใส่ชื่อต้อมธีรวัตรคือเก่านั่นล่ะอันแม่เอิ้นยากว่าซั่นแม่เราว่ามื้อเช้า
อืมเอาสิเอายากจังได๋
เอาแล้วเอิ้นยากตัวเนาะ
แทนซื่อๆ
เอาแต่กี้เราเคยเอิ้นแต่ชื่อต้อมเนาะครับพี่เราเราหลงนั่นดิเนาะ
โอ้ยบักแทนบักต้อมก็วางชื่ออะไรตัวเนาะ
เออ <laughs> เอิ้นทั้งสองเอิ้นทั้งสองชื่อเลยติเออ
บักแทน เออบักแทนมึงมาแทนบักต้อมติก็ว่าตัวเนาะ
เออ
เออบักต้อมมันไปใส่บ่รู้ข่อยมาแทนแน่
เออ
สองคำนี้มันใส่น้ำกันได้ตัวเนาะ
เออ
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 มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดา
เอาเอานี่ล่ะ
อืม
มันจะคอยไปแทนผู้ใด
เอาต่อมแท่นแท่นต่อมนี่ติ
เออแทนแทนตอนผู้ใดมี
<laughs>
พี่น้องผู้ใดมีปัญหา
ครับ
ผู้ใดบ่มีนั่นบ่มีนี่เอื้อนบักแทนไปเด้อมันจะไปแทนได้
อืม เออเออ มันสิไปแท่นใด
เออ
มันสิไปแท่นบักต้อม
เออคันผู้ใดบ่เออบ่มีเงินคันผู้ใดบ่มีเงินไปใส่หนี้ก็บอกมันไปแทน
เออ อันนี้อย่าเอื้อนครับ
เออหรือผู้ใดบ่มีครูบ่มีครีมก็เอิ้นมันไปแทน
<laughs> เอออันนี้ได้อยู่
เออ
อืม
น่ะนะครับคันหมอลำถอดหมอลำหยังก็ซ้ำคันบ่มีพระเอกไปก็เอิ้นมันไปแทน
เออ เออมันไปแท่น
เออนะครับอันนี้เอาว่ากันไปนะครับพี่น้องแต่ว่ามันบอกว่ามันบ่ไปอย่างเดียว
อืม ครับ ไปยังล่ะ
มันไปสูบสวมแทนคน
<laughs> เออ
กับช่วงรายการของเฮานะครับพี่น้องแฟนเพลงบอกว่าหัวมวลมือนี้สิเสนอคำว่า
เสนอคำว่า
ซ่องสอด
ซองสอด
นะครับ
อืม
อีสานวรคำเสนอคำว่าซ่องสอดขั้นเป็นภาษากลางวางไหน
ส่องซอด ภาษากลางนี้ก็แปลว่านะครับ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
ส่องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเธอเออ
เออ นะครับคือแม่ยายเติงจังซี่
เออ
แม่ยายเติงจังซี่ลูกเขย
อืม
ลูกเขยสิไปหันสิไปนี่ลูกเขยก็เป็นลูกเขยไพ่ย่าแต่ว่าปัญญาเขาไม่เท่าในบันเทิง
เออ อืม
เออ เอ้ยความคิดมึงว่าตีมึงมามึงสิไปหันว่าตีมึงมาสิไปหนีว่าตีมึงไพ่ย่ากูซ่องสอดเหมือน
อืม อืม เออ
นี่คือซ่องสอดความคิด
ครับ
ว่าลูกมึงต้องไปกินเหล้าล่ะ
อืม
มึงต้องไปเส้นเหล้าล่ะกูซ่องสอดมึง
อืม เออ
เออกันท่อมน้ำลายปิดปิดปิดไปแม่ละมึงน่ะแง่นละว่าซั่นว่า
อืม
ซ่อมหอดนิสัย
เออ
จับผิดเฮาลูกเขย
นั่นตัว
นี่คือแม่เฒ่ากูซ่องสอดมึดกูอ่านออกมึด
เออ อืม
ใจมึงว่าสิเป็นไปไหนมั่งไหน
เออ
นี่คือคำซ่องสอดอีกคำหนึ่ง
ส่องซอด
คำหนึ่งก็คือหมายถึง
หมายถึง
เออแม่ยายเติงกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่กุล
อืม
อ่าเพิ่นสิไปยิงหนูนำกัน
เออ
อ่าสิไปยิงหนูแต่สมัยแต่ก่อนนี่บ่ได้มีปืนบ่มีหยังมีตั้งแต่ผู้
ครับ
ผู้นี่เขาก็เอาไม้ไผ่มาเล่าเป็นโกนๆเด้เคยเห็นบ่ผู้อะ
เคย
เคยเห็นบ่เอาบักขี้นุนแล้วก็พันใส่นั่นเป็นเป็นลูกมัน
เคยครับ อืม
เฮ็ดปลายมันแหลมๆเป็นเดือย
ครับ
อ่านั่นเขาเรียกว่าผู้
เออ
เออพ่อใหญ่กุลก็เลยว่ายายยายเจ้าซ่องให้ข่อยเบิ่งกันน่ะมันมันตรงบ่ฮู้มันน่ะ
อืม อืม
เออคันบ่ตรงมันสิยิงบ่ออกว่าซั่นว่า
อืม
ซ่องสอดจัดปัดเท่าว่าซั่นว่า
เออ
นี่คือการซ่องสอด
ส่องสอด
ซ่องเห็นฮู้
เออ
ซ่องเห็นนั่นอ่าซ่องเห็นอันนั้นแปลวทางหนูมันสิไป
เออ
ซ่องฮอดเห็นแปลวอันมองแง่มันสิไปห้องหันห้องนี้
อืม
นี่คือการคำว่าซ่องสอดของภาษาอีสานบ้านเฮา
ครับพี่น้อง
เอาคันเว้าเรื่องซ่องสอดอันนี้คือเห็นอีกอย่างหนึ่ง
เฮ็ดหยังล่ะ
ไม่อบ
เป็นหยังคือว่าซั้น
เอาไปคนแง่
เออ
เออไปคนแง่กับหมู่เนาะเออเราเราไปคนละบัดนี้นั่นเราย่านแง่มันออกแปลวแปลวนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันโพดเมอบเราไปตีตีนสิน
อืม อืม
เราไปนั่ง
เออ
หัวใจแล้วผู้เฒ่าสมัยก่อนบ่มีกางเกงในอ่ะ
เออ
เออ
เป็นหยังบัดนี้
จำเลยเพราะว่าผู้เฒ่าบ่มีกางเกงในสมัยก่อนเนี่ย
เออ จำได้อยู่
เออเราก็ไปเอาตีนสินตุ้มไว้
ตุ้มไว้
ตุ้มหู้ไว้
ครับ
เราก็ไปนั่งกลางกะลงเราก็ไปนั่งนั่งเอายังกับบ่รู้ละแต่ว่าเฮ็ดตีนสินมันคือซุ้มไก่เนี่ย
อืม
เออเราไปเราไปติงแปวมันไว้เพื่อสิบ่ให้อันบ่ให้อันแง่แล่นหนีไปออกจากแปววันต่อไป
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าความคิดของเราสิดี
ครับ
บัดนี้ย้ายย้ายแล้วก็ค้นไปค้นไปค้นไปแล้วก็ค้นไปบัดนี้เราก็อัดอัดหู้ไว้อัดหู้ไว้แง่มันแล่นออกแปวอีหลีบัดที่เนี่ย
อืม เออ
แง่มันแล่นออกแปวแง่ว่าเป็นตัวน้อยๆตัวนั้นบัดที่เนี่ย
แง้โทนติ
ฮะ
แง้โทน
โทษแบบไหน
เอ้า เขาเจ้าตัวใหญ่เขาเจ้าเอิ้นแง้โทนตั่วเนาะ
เออโทษก็โทษแบบมันตัวใหญ่
<laughs>
เออมันตัวใหญ่เนาะ
เออ
เออมันก็เต้นจบไปสตัวบัดที่เนี่ย
เออ
มันก็ไปตรงเป้าหมาย
<chuckles> เป็นจั่งใดบัดนี้ มันแล่นเข้ารู
มันตรงเป้าหมาย
มันแล่นเข้ารูบ่ มันว่าแม่นรูมัน
หู
<laughs>
มันสิแล่นเข้าหู
เออ
เออแต่ว่าหูนั่นมันแบบว่าหูว่าคือว่าฉีดอยู่ขี้ดินเออมันก็เต้นจุบไปแล้ววันทอง
<chuckles> เออรูหยังมันคือบ่ลวงว่าติ
เออมันบ่ลวง
มันคือเป็นกลิ่นหยัง
มันบ่มันอันแรกมันบ่
<chuckles> มีกลิ่นบ่
มันบ่ถือกิน
เออติ <chuckles>
มันไปถือต่อซะก่อน
เออ <laughs>
มันไปถือมันไปถือต่อปอ
เออ
ไปถือต่อ
แล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
แง่ตัวนั้นมันก็หัวสักกับเทียบไฟลงคือเก่า
<laughs>
ตีนเล่าแบบที่เนี่ย
เออ
ตีนแล้วก็เหยียบข้อเลย
อืม
นี่คือนี่คือการได้แบบแบบเกือบว่าคุ้มค่า
เออ
เออจับขึ้นมาแบบที่เนี่ย
ห่าเที่ยมันกัดสิเฮ็ดจั่งใดเอ้าห่าเที่ยมันกัดสิเฮ็ดจั่งใด
ฮะ ตอนนั้นมันหนีตายมันบอกกัด
ติ <chuckles>
แต่ว่าตอนมันเหยียบเขียมันสิกัด
เออ
เออแต่ว่ากันกัดตอนนั้นก็โอ้ย
เออ บ่อยากสิเว้า
ลุกเต้นโดดเต้นลงไปแต่ว่าสิสินเฮีย
<chuckles> เออ
จักว่าสิซื้อตีนน่ะพี่น้องเอ้ยมองหันนี่คือ
<chuckles> บ่อยากสิเว้าเนาะ
เออบ่อยากสิเว้าคันบรรยายไปมันเห็นหมด
บ่อยากสิเว้า เออ ให้พี่น้องเห็นภาพเอา
ก็จะว่าสมัยตะกี้มันบ่มีอหย่างเนาะเออเอา
ครับ แม่น แม่นครับ
กับช่วงรายการของเฮามื้อนี้เฮาก็เสนอผ่านไปมวลๆให้พี่น้องได้ฟังกันมวลๆอย่าซีเรียสอย่าเครียด
ครับ อย่าซีเรียสอย่าเครียด
อ่าฟังรายการของเฮาแล้วก็ให้พี่น้อง
นะครับพี่น้อง เออ
นะครับซอยกันเบิ่ง YouTube ไปแชร์
นำ ครับ
นะครับช่องตามห้อยอะไรจะทำให้เขาไปเบิ่งได้
ครับ
ท่านผู้ใหญ่อยากเห็นหน้าเห็นตา
อืม
ผู้เฒ่าสลอสวสูงวัยครับ
บ่าวต้อมธีรวัฒน์
เบาเบาต้อมนะครับ
ศิลปินหน้าใหม่เสียงไหลในใจแฟน
เบาแท่นเออเบาแท่นศิลปินหน้าไม้เสียงไหลได้ใจแฟนเนี่ยเขามาเบิ่งได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ
<laughs> เออ เออ
นะครับผู้ใดเบิ่งวิทยุกะ
ฟังวิทยุบ่เป็นเบิ่ง
อ่า ผู้ใดฟังวิทยุ
เออ
ฟังวิทยุเนี่ยก็พยายามโทรศัพท์มาแน่
ครับ
จะอันโทรมาจากอื่นหลาย
อย่ามิดมีซีซ่อนหลาย
โทรมาสั่งแน่
อย่าเป็นซุ่มอย่าสิเป็นซุ่มขี่ที่บางมวนหลายว่าติ
เออโทรมาผู้เราคนเพิ่นโทรมาอยู่ดอก
เออ ครับ
อืมโทรมากะอยากฟังลำ
อืม
อยากฟังนั่นฟังนี่แต่ว่าเฮาก็เปิดให้ทุกมื้อนั่นแหละแต่ว่าคันโทรมากันว่าพญานาคาลั่งเท่าไหร่จังซี่เฮาก็ดีใจเด้
แม่น เออ แม่นครับ
เออกินเพื่อสุขภาพร่างกายจริงๆมันเป็นขวดใหญ่นี่เป็นอาหารเสริม
อืม
เป็นเครื่องดื่มที่มันมีประโยชน์
ครับ
แต่ว่ามันมาเป็นให้พี่น้องได้ซื้อกินง่าย
ครับ
ดื่มเพื่อสุขภาพดื่มเพื่อความสดชื่นต้องดื่ม
เครื่องดื่มพญานาคาพญานาคีนะครับเด้อฝากไว้ในกระกันนะครับ
ช่วงนี้ เมื่อเวลาว่าไปว่ามา
ครับ
อำลาผ้าจากพี่น้องป้องกกพี่น้องป้องกลางพี่น้องป้องปลายเอาหมดทุกป้องเดี๋ยวป้องใดป้องหนึ่งมันบ่บ่นั่นเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเสียใจ
ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเครียดเนาะ เออเดี๋ยวเพิ่นสิเสียใจ เดี๋ยวเพิ่นจะเครียด
เออ
อืม
เอาทิ้งท้ายรายการกันไปนะครับมื้อนี้หลังจากนั้นเราก็สิไปรอเบิ้งน้ำท่วม
ครับ
เออเบิ้งกันจะน้อยจะก้อนพ่อซอยเหลือไหนใดใส่ความคิดความอ่านซอยกันพี่น้องย่ำจังสี่ก็ได้เนาะ
อืม
นะครับเอาเป็นว่ามื้ออื่นมาพอกันไหม
ครับสำหรับผมบ่าวต้อมธีรวัฒน์ครับหนุ่มหน้ามนต์คนหัวใจรอ
ผู้เฒ่าสลอสวสูงวัย
อำลาพาจากพี่น้องกันไปมีความสุขทุกท่านเสาไก่สำบายใจเมื่อนี้จากลาไปแล้ว มีความสุขทุกท่าน ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับท่านที่กำลังเบิ่งทาง Facebook นะครับแล้วก็เอ่อ YouTube
อืม
นะครับทั้งช่องช่องทาง YouTube ของเรานี่ก็นี่เป็นการบันทึกรายการแต่ละมือ
อืม ครับ
นะครับบางมือก็สนุกสนานคันพี่น้องเบิ่งมาว่าเอาคือว่ามีเสียงเพลงเสียงหยัง
อืม ก็เป็นการอัดตะคำเบาใส่ครับพี่น้องครับแล้วก็มาตัดต่อใส่เพลงนะครับ
นะครับ อัดครับว่าเราไปตัดต่อเพลงใส่ นะครับแล้วก็เฮาสิมาคือหมายหมายถึงว่าการปรุงแต่งการใส่พยาสิมีพิณแค้นข้อตาม
อืม
นะครับก็สิมวนอีกรูปแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าขณะเปิดออกอากาศนั่นสิมันเป็นลิขสิทธิ์เพิ่นนะครับมันทับลิขสิทธิ์เพิ่นบ่สามารถที่จะออกอากาศได้มีแต่คำบอกคำจานะครับฉะนั้นแล้วก็ช่วงช่วงนี้นะครับช่องตามห้อยอะไรถ้ำขอขอบคุณทุกท่านที่แชร์ด้วยครับเด้
กับช่วงรายการนี้ม้วนๆนะครับ
อสวัสดีครับเอาละพี่น้องแฟนเสียงไหลภาพร่างกายคิด
ท่านขอกล่าวคำว่าสวัสดีครัับอืม
สวัสดีคร บ เออเราไปเราไปอืม
ครับ ก็ถือว่าเป็น
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพรักหักแพงสุผู้สุคนสุกรรมสุแก่สุหมองสุบอลทุกพื้นที่ที่กำลัง